ความดันเลือดเป็นความดันที่เกิดจากเลือดหมุนเวียนที่กระทำต่อผนังเลือด ซึ่งความดันของเลือดก็คือการไหลเวียนของเลือดทั่วร่างกาย ระหว่างหัวใจในการเต้นแต่ละครั้ง ความดันเลือดนั้นแปรผันระหว่างความดันสูงสุด ช่วงของการบีบตัวของหัวใจ และความดันต่ำสุด ช่วงของหัวใจคลายตัว ความดันเลือดในการไหลเวียนเลือดนั้นเกิดจากการสูบฉีดของหัวใจเป็นหลัก ผลต่างของความดันเลือดเฉลี่ยให้เป็นผลให้เลือดไหลจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งในการไหลเวียนของเลือด อัตราการไหลของเลือดนั้นขึ้นอยู่กับทั้งความดันเลือดและความต้านทานต่อการไหลของเลือด ความดันเลือดเฉลี่ยลดลงเมื่อเลือดไหลเวียนเคลื่อนที่ห่างจากหัวใจ ผ่านหลอดเลือดแดงและผ่านหลอดเลือดฝอย เนื่องจากการสูญเสียพลังงานความหนืด ความดันเลือดเฉลี่ยลดลงตลอดทั้งการไหลเวียนของเลือดแม้ส่วนมากจะตกลงในหลอดเลือดแดง หรือว่าหลอดเลือดแดงจิ๋ว ความโน้มถ่วงนั้นก็มีผลต่อความดันของเลือด ซึ่งการหายใจและการสูบฉีดจากการบีบตัวของกล้ามเนื้อลายก็ยังมีผลต่อความดันในหลอดเลือดดำ ซึ่งหลอดเลือดแดง ก็จะเป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจไปยังทุกส่วนของร่างกาย หลอดเลือดแดงส่วนใหญ่นั้นก็จะส่งเลือดที่มีออกซิเจน ยกเว้นหลอดเลือดแดงสู่ปอด หลอดเลือดแดงอัมบิคาลัลที่แม้จะมีชื่อของหลอดเลือดแดง แต่ก็ส่งเลือดที่มีออกซิเจนต่ำไปยังอวัยวะที่เติมออกซิเจน ระบบการไหลเวียนของโลหิตเป็นระบบที่สำคัญมากในการดำรงชีวิต หน้าที่โดยทั่วไปของระบบนี้คือการขนส่งออกซิเจนและสารอาหารไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย รวมทั้งการขนส่งคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียออกจากเนื้อเยื่อ รักษา pH ให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต รวมถึงการขนส่งสารโปรตีน อาทิฮีโมโกลบิน และเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งในประเทศต่างๆ สาเหตุของการเสียชีวิตของประชากรส่วนใหญ่ 2 อันดับแรกก็คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งทั้งคู่ต่างก็เป็นผลจากความผิดปกติของการไหลของเลือด ซึ่งเสื่อมสภาพไปตามอายุ โรคหลอดเลือดหัวใจ เป็นโรคที่พบบ่อยที่สุดของการรักษาของโรคหัวใจ และก็สาเหตุของหัวใจล้มเหลว โรคนี้มีสาเหตุมาจากการสร้างคราบตะกอนขึ้นตามผนังภายในหลอดเลือดแดงของหัวใจ ทำให้หลอดเลือดแดงนั้นแคบลง และการไหลเวียนของเลือดไปยังหัวใจนั้นน้อยลง สาเหตุเกิดจากหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจแข็งตัว หรือมีไขมันไปเกาะตามผนังของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดแดงตีบแคบลง ปริมาณของเลือดแดงผ่านได้น้อยเป็นผลทำให้ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และหากหลอดเลือดแดงตีบแคบมากจนอุดตัน ก็จะทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายได้ ความเสี่ยงของหลอดเลือดแดงตีบนั้นเพิ่มขึ้นตามอายุ รวมทั้งการสูบบุหรี่ คอเลสเตอรอลในเลือดสูง โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และพบมากในผู้ชาย ผู้ที่มีญาติใกล้ชิด หรือหลอดเลือดหัวใจหดเกร็ง อาการกระตุกของเส้นเลือดของหัวใจ ปกติจะเรียกโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ การวินิจฉัยของโรคหัวใจนั้นสามารถที่จะทำได้โดยการวัดคลื่นหัวใจ หรือว่าคลื่นไฟฟ้า การทดสอบเลือด รวมทั้งการทดสอบความเครียดของหัวใจ หรือว่าภาพรังสีของหลอดเลือด ขึ้นอยู่กับอาการและความเสี่ยง ซึ่งการรักษาก็จะใช้ยารวมทั้งการขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูน หรือว่าศัลยกรรมตกแต่งหลอดเลือด หรือการผ่าตัดบายพาสหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจ ซึ่งโรคนี้เป็นสาเหตุส่วนใหญ่ของการตายในโลก และเป็นสาเหตุสำคัญของการเข้ารักษาในโรงพยาบาล